ผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ
ครับปะ
จะมา
อะไรเนี่ย
ปาด
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คือมันแท้
เดี๋ยวมือเดี๋ยวถึงส่งให้ทางแชทกดไลค์ไว้อะไรครับ
ยังโอ้ย
พี่อ๋อนี่รักมาก
โอ้รักมาก รักลูกคนนี้มากใช่ไหม
รักที่สุดรักยังไงครับ
แล้ว แล้วอีกคนล่ะอีกคนล่ะ
เพราะว่าเริ่มแรกก็เจอกันก็
อ่า
ถูกชะตาแล้ว
ครับโอถูกชะตา
แล้วมายิ่งยิ่งดูการ
อุ้ย
ทำงานนิสัยใจคอ
บอกเตียถอด
ที่สุดยอดใหญ่เลย
เรียกใคร
อ่ะ
โอเคนะ
แล้วผมอ่ะผมอ่ะ
โอ้ยอันนี้ทำงานทั้งคืนอยู่แล้วไม่ต้องพูด
<laughs> มานะ
ครับสวัสดีครับ
เกิดเหตุการณ์อะไรเมื่อกี้นี้
เกิดการอะไรครับ
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรเป็นอะไรกับป๋ามดหรือเปล่าเนี่ย
เพราะ
ฮะ
ป่ามดทำแบบนี้ตลอด
เอาเหรอโอ้ยมีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยคิดยังไงกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่มีอะไร ไม่เราไม่คิดแต่ไม่รู้ว่าป๋ามดคิดไหม เราไม่คิดนะแต่ไม่รู้ว่าป๋ามดคิดไหม
<laughs> คำตอบ
ไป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 เดี๋ยว ไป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  ขอบคุณ พ่อหลอดแล้วก็ปากพูดด้วยนะครับที่มาส่งลูกชายวันนี้
ครับผม อ้าวน้อง ว่าไงวันนี้ ไปที่บุรีรัมย์ใช่ไหม
เอามื่อนี้ไปใส่ตัว
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อไก่อยู่บนนี่
ไม่ไกล สุรินทร์บุรีรัมย์มันก็จังหวัดติดกัน
โอเค
ตอนเย็นนี้เราจะทำการแสดงอยู่ที่บอกกับ เอฟ ซี บอกกับแฟนคลับบอกกับแม่แม่
ตอนเย็นนี้เจอกันแน่นอนครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ตำบลหินเหล็กไฟ
ตำบลหินเหล็กไฟ
อำเภอครูเมือง
อำเภอครูเมือง
ใช่บุรีรัมย์
บ้าน
ก็นั่นแหละ เป็นวัดวัดอะไรวัด กาลโกหรือว่าอะไรประมาณนี้
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง้
โอ ยบอกพระเอกนี่ก็ได้บอกพระเอกยังน้อยเนี่ย
ความมันมอง
อันนี้คือขาวเท่
บอบอกอุ้ยลืมไปกำลังหารถตู้รถตู้ไปแล้วดีกว่า
ฮะ
ประตูมาแล้ว
แม่
<laughs>
เอา
ต้องไปหาประตูดูแล้วแหละสวัสดีพ่อครับ
ไปสวดสุขภาพ
อ่า
ไอ้เจ้าคิวเหรอพ่อมาเลย
จุดแรกไป
เงินเงินออกแล้วเลยจักแสนว่าให้ลูกยืมเนี่ย
ว่ารับเงินจากเถื่อ มันบ่ถึงยอดบ่ถึง
ผมก็ไม่อยากหักเลยพ่อ
<laughs>
คลิปนี้ผมขอฝากไปแค่นี้นะครับบรรยากาศตอนเช้าแต่ละวันนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับขอให้แม่ๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใด
ครับ
แม่นนะ
สมปรารถนานะครับ
แล้วก็
อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ปากลาขอบคุณที่เข้ามาหักมาแพงขอบคุณ
นะครับ อ้าว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพิมพ์กำลังใจนะครับ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของน้องมานะครับบ๊ายบาย
ครับ มื้อแลงก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจน้องมานะอยู่ที่ ตำบลหินเหล็กไฟ ครับ
อำเภอคูเมือง
หน้าคู่เออคู่เมืองเกือบเป็นหน้าคู่ประมาณว่า
ไปด้วยกันต่อด่ากันไปเหมือนเดิมไหมนี่
ครับ
ไปไปพักที่ไหนจ๊ะ
ใกล้ๆเลย ก็ตามตามที่เรา ประมาณทำไมจะไปพัก
แต่ว่าเนี่ยนครหมอลำ ชวนไปนอนบ้านขอนแก่นรีสอร์ทไปบอลไหมจำได้ปะ มันห่างจากงานประมาณเก้าโลเลย
ได้กัน ไปอยู่สัน
แล้วตามกันไปก็ได้
อ่า
เป็นยังไง
พอดีก็รีสอร์ทเลยหกห้องนะ
นานนานมีการเข้ารีสอร์ทมีการเข้ารีสอร์ท
ครับไปไปเข้ารีสอร์ทครับพ่อ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหรอ
บ่มีบ่มีเงิน
อาก่อน
บ่บ่มีเงินอันเช่า <laughs> บ่มีเงินเปิดประเดี๋ยวแม่พ่อก็เลยว่าไป
แล้วไปไง
วันนี้ไปกับ
นอนอย่างรีสอร์ทแม่ว่าซั่นว่า
วันนี้ไปคนเดียวไหม
ไปกับลบไปนำกันก็ได้สิไปน่ะ
เอ้า มันนี่ใกล้ๆบ้านแม่พรเนี่ย
แม่นครับพ่อไปกับบ้านแม่พ่อแม่พ่อก็เลยว่าไปนอนไปนอนรีสอร์ทแม่ดีกว่า
อ่า อืมอืม
พอดีครับ บ่ได้เสียค่าเปิดรีสอร์ทเพราะว่ายังว่าได้ใช้แม่เพิ่น
ว่า อยู่ใส่อยู่บุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์เลาะๆงานเลาะๆบ้านเราเหรอ
บุรีรัมย์ครับพ่ออำเภอคูเมืองพอดีครับ
โอ้บ่ไกลบ่ไกล
ครับ ก็ไปนอนพุ่นก่อนจั่งสิไปงานดอกครับว่าซั่น
อืม ให้อะไรกับมาทำเนี่ยเด้อ
ไปเลยพ่อ
<laughs>
<laughs> ไปนำกันครับผม
ไปยังไงนะฮาวา
เอ่อพ่อว่าได้ประหยัดเงินเนาะพ่อเนาะ
พ่อหาเงินอยู่ทองพ่อหาเงินใส่หนีอยู่
พ่อใช้หนี้ผมก็ใช้หนี้คือกันล่ะ <laughs> ผมก็ใช้หนี้รถคือกันเลย
<laughs>
<laughs> อั่นบ่ บ่ใช้ก็บ่ได้ครับ
บ่แล้ว พ่อใส่ก็บ่ได้แล้ว
แม่นบ่บ่ใช้ก็บ่ได้ครับ
ปาดลูกข่อยนางเอกลูกควายพี่หลาเข้าหมานเครื่องใช้ไฟฟ้าเจ้าของสิหมานแต่ตะกร้ากับผู้ทังนี่ดิลูก
ไอายพวกยังหนี้ก่อน
ฮะ
ไอไอ
<laughs> ก็สิซักผ้าซักแพรก็สิสิ่งของหลายเนาะลูกเนาะ
ป๊าป๊าเขาได้
มีมึง หมู่
เขาได้ซุปคนนี่ป๊าป๊า
หมู่เขาได้เครื่องใช้ไฟฟ้า ได้โทรทัศน์ได้พัดลม
เขาได้ซุปคนได้นี่
เออเจ้าของได้ตะกร้า
พอดีไว้เสื้อผ้า
อุ้ย ใส่เสื้อผ้า
ทั้งรถ
อันตัวใหญ่ๆนี่ใส่เสื้อผ้าแม่นอยู่ตัวนี้เด้
นี่เอาไปซักเกงใน
โอ้
ได้ได้หมองค้าดี
<laughs> ซ่อนอะไร อันนี้อันนี้ใส่ยังไงเนี่ย โอ้กางเกงตัวมันแห้งแล้ว
แม่น
อันนี้ซักกางเกงในอันนี้
ฮะ
อันนี้ใส่กางเกงในสูมันแห้งแล้วโอ้ยกูมาส่วงน้ำปั่นปั่นเนี่ยคือ
ใส่ใส่ แต่วันมาป่ะ
สะอ่อนไปละไป
มันจะขึ้นรถได้บ่สละล่ะคันบ่ได้ก็คือลงมากัน
<coughs> กันจีเบื้อลงปลาบอกพ่อ
โอเค
พ่อจะฝากรถคอนวอย <laughs> ที่หลามาต้องฝากเพื่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <coughs> วันนี้เรา อยู่ที่ ตำบลธาตุครับ เช้านี้เราอยู่ที่ตำบลธาตุครับหลังจาก เปิดทำการแสดงเสร็จสิ้น ครับ บรรยากาศลูกๆกำลังเก็บสิ่งเก็บของ ครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบังปากก่อน <coughs> ปากคือเปื่อนนะสั้น
ยังวะ
<coughs> เดี๋ยวพอเบิ่งด้วยกูตายตาย <coughs> ปากมันยังคือเปื่อนนะสั้น
กินลาบเลือดมากค่ะพ่อ
ว้ายคือเบื่อนพอ
ล่างเบอร์สิบ
กีฬา ต้องหาพลาสติกที่แอมลบง่ายๆไหมลูกคือสุมพอใส่
มันแพงค่ะ
ฮะ
แพงมันสามร้อยคุณพ่อ
มันบ่แมนอันสุมพอใส่ละละสิบบาทเศร้าบาทแหม กระดาษเปียกๆเส้นออกแล้วเลยแหม่ โอ้กรรมการสุดยอดมากเลยครับผมเช็ดแป๊บเดียว ครับเช็ดแป๊บเดียว หาย เกลี้ยงเลย ครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย ปาดมาเก่งแต่ครับคุณแม่
จ้า เก็บทุกมือจ้า
ครับเก็บสู้มือเลยแม่นบอครับ
จ้า
โอ้ สร้างบ่หมานแน่เนาะ
บ่บ่บาทหนึ่งก็บ่มี แต่แม่คนมาบังบ่รับก็มีแต่คนทุกข์
<laughs> แน่ บ่เฮ็ดเฮียเฮ็ดหยังไว้เนาะ
บ่เห็นเฮียเห็นหยังแน่บริษัทผู้เก็บขยะแน่นี่
เออว่าเป็นกับใบพัน
เออ
เก่าๆก็ได้ดอก
จ้า
ใบห้าร้อยใบพันเก่าๆก็ได้ดอก
มือเนาะ
เออ
เก็บมาสามมือ
โอ้ย
บาทหนึงก็ว่า
<laughs> อ่าตอนนี้ไฮดรอลิกกำลังนำคานข้างบนลง
ขยะกับขยะสุดยอดอีหลี
ครับ
ไปทางอื่นมันขยะหลายปานนี้บ่เนาะ
คือกันครับแม่คือกันครับ
เออ
คือกันกองอายะคือสิล่ะ
มาเห็นบักแก้วแก้วใส่เบียร์นี่แล้วมันก็มัน
เออ <coughs> แก้วพลาสติกใส่เบียร์นี่แหละหลาย ครับบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันยามมื้อเช้า ครับ บรรยากาศที่เราเลิกทำการแสดงแล้วครับ บรรยากาศที่เราเลิกทำการแสดง ครับ พนักงานขยะผู้เขาเจ้ารับเหมาเขาเจ้าก็กวาด ครับทำความสะอาด บนเวที ครับเผอิญรู้จักกันกับผู้จัดงาน ครับ เพิ่นเป็นทีมอยู่ในทีมงานของนายก เราติดตามตลอด เย้เพิ่นเข้ามา เอ่อช่วง ที่จับรางวัล เพิ่นมาจ่ายเงินอ้าวว่าแม่นผู้ใดซั่นดอก ทักทายกัน ครับ พาพี่น้องเยี่ยมชมบรรยากาศดีๆครับบรรยากาศเช้าๆครับผม ฝากพี่น้องนำเด้อครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เบิ่งคลิปพ่อหลอดให้แน่ครับ ขอบคุณครับทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับ ครับที่ ชมคลิปให้ครับผมปีใหม่ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับเด้อเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผมขอบคุณมากครับ